กี่ปีก็ยังเหมือนเดิม
นะคะกูลบเลย
โอ้ย สิอนุรักษ์ฮอดไสเนาะจ้า สิอนุรักษ์เส้นทางอันฮอดศตวรรษใดเนี่ย ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าก็ยังได้เที่ยวทางคือเก่าอยู่นี่นะ
อนุรักษ์ อนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้บ่ อนุรักษ์ธรรมชาติไว้ โอ้ย กระป๋อมฮะ อนุรักษ์ไว้จ้า ไว้ลูกให้หลานได้ท่องเที่ยว พอได้ไปได้มา ยังได้ใช้ถนนเก่าๆ หน่อย มีความรู้สึกดีไหม
ดี
โอ้ย ดี ดีเหลือเกิน
ดีเหลือเกิน ได้ใช้สร้างอันธรรมชาติดีเออ
เนาะ บ้านเรายังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะคะ ยังได้ใช้ถนนอันเก่าๆ ธรรมชาติอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ได้ปรุงแต่งนะคะ
สมัยอนุรักษ์วัฒนธรรม
ก็สิเรื่อยประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็จากทางพี่น้อง จากบ้านนาง เข้าบ้านใหญ่เนาะจ้ะ บ้านนาห้อยปักนี่แหละเนาะ ลงไปบ้านนางสีนางเฒ่า พี่น้องก็ไปเส้นนี้แหละจ้า
ฝนตกแล้วก็บ่ได้อยากไปหากันดอก เบิ่งหนทางติล่ะ
คันฝนตกแล้วบ่ได้อยากไปหากัน พี่น้อง มันไปบ่ได้ เบิ่งในเส้นทาง ไปแนวใดจ้า
ใส่ล้อน้ำได้นี่บ่
อันนี้แล่นแค่ 18 19 นี่นะ
ไปแล้วไวกว่านี้มันก็ล่มโลดละ
ไวกว่านี้บ่ได้นะคะ
โอ้ย จะอนุรักษ์ไว้ฮอดไสเด้
อนุรักษ์พุ้นแหละ ชั่วลูกชั่วหลานพุ้นแหละ จนลูกหลานตายเบิดพุ้นแหละ จังสิได้เฮ็ดใหม่จ้า นะคะ เห็นบ่อีเขมร เส้นทางบ้านกู กูยังใช้วัฒนธรรมเก่าๆ อยู่เด้อ โอ้ บ่คือมึงนะคะ ไปแอบอ้างเส้นทางอัน เฮ้ย เส้นทางอัน หยังวะ ทางหยังวะ เพิ่นว่าเส้นทางบ้านเพิ่น ไปแล้วผัดมีป้ายภาษาไทยเทิงๆ
<laughs>
พระราม 9 เออ
เออ
เส้นทางพระราม 9 เนาะ ทางดอกทางด่วนเพิ่นว่าบ้านเพิ่น
เออ
เพิ่นว่า
เออ
ไม่ได้กะโหลกกะลา ไม่ได้ว่าตัวหนังสือภาษาไทยทั้งเทิงน่ะ
พระราม 9
อันนี้ไม่ได้แอบอ้างนะคะ จริงๆ ค่ะ เนี่ย สดๆ ใหม่ๆ เลยเนี่ย
ฉันอนุรักษ์ไว้
ตั้งแต่กี่ปีนะคะ ตั้งแต่ฉันเด็กๆ นะคะ จนแก่แล้ว ฉันยังได้ใช้เดินเที่ยวทางเก่า ยังได้ใช้คือเก่าอยู่นะคะ เดิมๆ
อนุรักษ์
ยังได้ใช้ของเดิมๆ อยู่นะจ๊ะ เออ
ไปถึงไหนแล้วนี่
อยู่บ่หมอ ท่านหมอ ท่านหมอเอ้ย
โอ้ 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 โอ้
ฮะ มีบ่ มี
ถ่ายอยู่นี่แหละล่ะ บ่อยู่
มีด้วยค่ะ
ถ่ายอยู่
ไปข้ามพุ อันมาใส่อยู่นั่นบ่ อันมาใส่อยู่นั่นให้ก็ได้บ่
เราไปใส่อยู่เฮือนแล้วกันนะ
บ่มีบ่ล่ะ เออ บ่มี บ่มีเพชรมันมีบ่ นั่นเขาเข้าใจว่าใส่ชะโลม ใส่หยัง ใส่น้ำเกลือหรือใส่หยังอีนี่
ก็ใส่น้ำเกลือตัว
ใส่น้ำเกลือ เลือดมันเหนียว ใส่ชะโลมมาสิ บอกมีเด้อ ไปเรื่อยๆ พุ้น ใส่ชะโลมแน่นางอยากเซาเป็นกระเทย
บ่มี บ่มี
คือว่าแนวนั้น เอาท่านหมอก็ว่าบ่มียา <laughs> ยาก็บ่มีบ่
บ่มียาเซากระเทยดอก
โอ้ย ตายแล้วเฒ่าเอ้ย เฮ็ดอะไรบาดนี้นะ
สิได้เป็นกระเทยคือเก่า
<laughs> โอ้ย เสียใจเด้อ สิได้เป็นกระเจ้า สิได้เป็นกระเทยคือเก่า
ใส่ห้องน้ำนะบ่
เรื่องหลัง
ฉันละก็เป็นจนตายพู้นแหล้ว
เข้ามาห้องน้ำมาเร็ว
ตุกใหญ่ตุกน้อย
ใหญ่แท้
ใหญ่บ่
เบิด
เบิดมื้อ
ครึ่งมื้อเนาะ เกือบมื้อหนึ่งน่ะ สิว่าเบิดมื้อ
บ่มื้อเต็งไว้เลยอยู่
ประมาณเที่ยงคืน
เอาอีหอเที่ยงคืน
ฮะ
ตอนแรกก็เบิดดอก
มึงอยากอ้วนหรือมึงอยากจ่อยซะ
กูจะหายวิ่นกัน
หมอใส่ยาแล้วก็ใส่อันฟอร์มาลีนลงไปนำเด้อ กันบูดนำ
เลือดมันเหนียว
เลือดเหนียว
พานางมาใส่ยาพี่น้อง พี่น้อง พานางมาใส่ยา ใส่สโลม เอะอะ เอะอะ เอะอะก็ใส่สโลมไปสิว่าอีก แม่นบ้านเฮาน่ะ เป็นเมื่อยเป็นมอยมาแล้วก็ใส่สโลม ใส่น้ำเกลือ นอนนี่จนเบิดบ่เฮือนใด
บ่ได้เฮือน
มานอนอยู่เฮือนเนาะ
มานอนเฮือนเลย
นางเป็นเมื่อย เป็นวิน เป็นเมื่อย เมื่อยจ้า นางย่าน นางย่านตายหนีจากกระเทยค่ะ นางต้องครองแชมป์ไว้
เมื่อคืนกูไปไข้สะหงเทื่อไปไข้ขึ้น หนาวสั่นอยู่ปุ๊บปุ๊บ
น้ำบ่อาบมันสิหนาว
เอาไข้มันขึ้นเนาะ
ดีนะ ปกติฉันนอนคนเดียวนะ ฉันเปิดทั้งแอร์ทั้งลมได้ สองอย่างเลยนะ
มันคือไม่ได้เปิดพัดลมนะ
แต่นางเป็นคนที่แบบว่า ขาดพัดลมบ่ได้
บัดมันเช้าไข้คือผัดออกฮ้อนออกร้อนบัด
ไปไง พายายขึ้นไปพอกบ่ ป๊าด กดปากใหญ่พี่น้องเอ้ย ค่ำเบิด น่าจะ
เปิดไวๆดู
เออ เลาะออกเลยแล้วเนี่ย ระบบแล่นหวด
อ้าว ขึ้นปากซ่อง ขึ้นบางมื้อบ่ ขึ้นไปเฮ็ดการ
ขึ้นบางมื้อยาม
อ๋อ
สี่มื้อเทื่อ
ถ้ามึงย้านเข็มอยู่ปกติ
ย้าน
ย้าน คือกัน น้อยๆ ย้าน ย้าน บัดคุยบักใหญ่น่ะบ่ได้ย้าน แล่นตำใส่
เดี๋ยวนี้เพิ่นมักอันใหญ่ๆ เอาไหม
เออ ย่า
คือเว้าได้ฮะ
ของมันมีหม่องเข้าสิย้านหยังเนาะ อันนี้มันแทงพรวดไปโลด ก็เจ็บตัว
ใช่ก็เกิดได้หันดอก
บ่แปลกดอกย่าน แปลกแต่พวกสักลายและย่านเข็ม
<laughs>
ยอมตัวนี้ เห็นหลายๆคน สักลายเตรียมตัวเขาย่านเข็มสักยา
เข็มสักเข็มลายก็บ่ย่านบ่
เข็มสักลายตัวได้เข็ม
นางว่านางเป็นเมื่อยๆ พี่น้อง ก็เลยพามาใส่สโลม
บ่เป็นมันก็เมื่อยดี
ใส่น้ำเกลือ ก็สิได้หามกันเมื่อยเด้อพี่น้อง ขี่รถจักรมาเลยเนี่ย ทางมันเปื้อนเปื้อน
จะพูดกับบ่ไป
ไม่ใช่บอกอีวันโทรหาก็ได้เนาะ
ไม่คิดว่าจะเข้าไปใส่สโลมไม่เข้าคือกัน
ไปใส่ใส่
อยู่ในบ้าน
หลายคนก็สิว่า เอะอะก็ใส่สโลม ใส่สโลมมันเนี่ยคืออิหยัง มันก็หายเมื่อยแล้วเนาะ มันก็ใส่ยาหลายโตอยู่พี่น้องในน้ำเกลือนั่น
ใส่ไม้แบกเมือเท่านั้นแหละ
เสียบหม่องมันมีฮูบ่ได้บ่ นี่เอาเข้าทางก้นนี่ <laughs> เจ้าเนี่ย
ข้างนี้บ่ได้มีเส้นนะ ข้างขวานี่ ข้างขวา ขนาด
มี บ่มี
มี
ถึงบ่ได้สิเอาเมียเดี๋ยวนี้เฒ่าเลยได
ฮะ บ่มีคนเอา หาคนเอาก่อน สีมันโคตรขนาด
โคตรว่ามันคุยงงๆ เลยนี่
มันได้ดี เพิ่มขึ้น
ว่าเนี่ย
เอี้ย เอี้ย
แล้วมันหลุดปานนั้นน่ะ
โอ้ย นางก็บ่เบิ่งก็ได้น้อง นางสิหลับตา อ้า
นี่ว่าบ่ได้
เจ็บซ้ำคุยต่ำอยู่อีน้อย ฮะ <laughs> อีหยังก็บ่เลยเนาะ มันมาสิซ้ำ
บ่ได้
บ่ได้แล้วก็ถอดเสียบใหม่บ่
ไม่ละขนาดนั้น
โอ้ย
เสียงมันโคตร
มายืนก็ เท่าไหร่จ๊ะ จักกีบ
ใส่ไปแล้วแหละดิ
บ่ได้มีเงิน มาบ่ได้มีเงินเด้อพี่น้องเอ้ย มาเซ็นเดี๋ยวนี้ ใส่ยาให้นางก่อน สิไปเอาเงินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้นางรอถ่าอยู่นี่ นางสิไป <coughs> สิปล่อยให้นางทนอนถ่า จังสิลงมาหานาง มาเอาใหม่ เฮ้อ ถอดออกใหม่แล้ว เอารอบสอง <laughs> รอบสอง เส้นมันคด เส้นมันเป็นอะไร
มันคด มันกะ
อยู่ คือว่ามันฟูอยู่
ฟูแต่มันสด มันคดนี่ เอาอยู่เทิงนี่แหละ
<laughs> รอบสอง
รอบสอง
รอบสองนะคะ
อย่ารอบสาม
บ้า รอบสามเลยสร้างลูกเด้อบัดนี้เด้อ
แทงเล่นเด้อ
สิมาแทงเล่นแล้วเจ็บหลาย
เอาเข้าทางหูดัง บ่ได้เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเบิ่ง
แทงจะรอบสามสี่รอบเป็นไงวะ
มึงอย่าเลยหำ
เป็นอะไร
ให้มันเอาเข้าทางปากมัน ดูด คอยดูดเอา
โอ้ย ได้บ่ล่ะ
ช่วงนี้เดือดเหนียว มันจะเริ่มจะอยู่เป็นไร
เลือดมันเหนียววะ ไปนั่งนอนถ่ายนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเงินมาจ่ายนางก่อน เพราะมาบ่ได้มีเงิน จะไปร้านแลกเปลี่ยนอัตราเงินก่อนนะคะ เนี่ย ไปเอาเงินกลับมายังคือเก่าอยู่ เป็นตารอด เป็นตาได้กินข้าวไหม้อยู่บ่คะ มีจักบาทมี มันไปใส่ละ ค่ายาเท่าไร ไปเอาเงินมาแบบ มึงก็บ่ถามมันไว้เนาะ ว่าเท่าไหร่ สิถิ่มเงินไว้ หมอบ่อยู่ สิพาเมือนอนอยู่เฮือนพุ้น
นั่นไปเก็บเอาอยู่เฮือนพุ้นเด้อ
เท่าไหร่ มึงก็บ่ถามมันไว้
จัก บ่ได้เห็น แต่ไปสิได้ปะทั้งที่ไปไว้ว่าเมื่อกี้ยังอยู่อยู่
เดี๋ยวรถมันยังอยู่อยู่นี่
ย่างไปใช่ได้จ้ะ ไปตัดไม้มาให้
มันนะ ป้าด <laughs> ท่านหมอก็ได้ สมนักแท้ ค้ำหยัง ค้ำคอบ่ <laughs> ค้ำใส
ป้าไม้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยคนกำลังไกล
เออ แฮมดูโอ้ย
มี ท่านหมอ ท่านหมอเอ้ย กระเทยคิดฮอด ท่านหมอ กระเทยสิเมือป่าแล้วเด้อท่านหมอเอ้ย โตเป็นหยังเดี๋ยวคือได้นอนอยู่หั่นเดี๋ยวนี้ เป็นหยังบ่สบายบ่ เป็นหยัง มันขี้คร้าน ฮะ มี เออ อยู่พุ้น อ้าว เงินนี่ บ่เอาบ่ พุ้น มันอยู่ป่าพุ้น
ไปเฮ็ดหยังอยู่ป่าบ่
สิได้หามกันเมือพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเกิน 300 เฮ้ย มีเงินปลายมัน 300 นี่ เบิดอีกแล้ว
โอ้ย
เกิน 300 เนาะ สิบ่ถืกเลขบ่มื้อแลง บาทข้ามยากระเทยจักบาท
400 บาท
400 มี 300 นี่นะ ท่านหมอ ฮะ 300 ก็บ่ได้บ่ โอ้ย ท่านหมอก็ได้ บ่ลดซ้ำ เอามาอีก มาเพิ่มใช่แน่ โอ้ย แบงค์พันปิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลงถืกเลข เอามาสิ เอาเองดอก สิเคลียร์เองดอก อย่ามาวุ่นวายกับกระเทย ใส่ยาให้มันได้แล้วก็หนีโลด เออ นี่ สิเอาเมือเองนี่ ให้เมือตายอยู่เฮือนพุ้น เอา <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าเว้าดูนั่นนี่แหละ มันจังยืนน่ะ อีภาคนี่ จังใดก็มันถ่าให้ข่อยพี่ตายก่อนมันนี่
เออ สิผูก
เอามาผูกให้แน่
ไม่ ผูกกันหนักหนัก
อันนี้ เนี่ยเห็นมาของใหญ่ไปหาของใหญ่ๆ ให้นะ
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิเมือจังใด
แล้วบ่รถใหญ่มา
<laughs> โอ้ย ทางกูผีนี่
ออกมาแบบนี้รถใหญ่สิเป็นหยัง
ไป จับเอาเอง กระเป๋าน่ะก็พายอยู่บ่หยุดบ่หย่อนตลอดเวลา
เงินหลายเนาะ
จัก เว้ย
ไปแล้ว แล้วขึ้นรถก่อน
ไปพาก มา มา เมือพักเมือผ่อนอยู่เฮือนเฮา ไป
โอ้ย ข้าจะอยากถ่ายคลิป
เออ คุณหมอก็จ่มเลยแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งอยากให้พี่น้องเห็นอีก <laughs> เจ็บปวดก็ได้ มีความสุขก็ได้ ย่านพี่น้องบ่เห็น ยามทุกข์ยามสุขยามทุกข์ก็ได้ รถ
ก็จะตาย
ไป ไปแล้วก่อน รถก่อน ว้า ไป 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 ตู้ไป ไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไป ไป จับดีๆ นะนางเฒ่า โอ้
มันหนักที่ดีๆ นะ
ไปบ่ฮอดไสละว่าเลือดออกปากนะคะ
เจ็บ หมดมันแทง
แทงสองรอบพี่น้องเอ้ย ท่านหมอ ท่านหมอฉีดยาให้นางแทงสองรอบ
รอบที่สามก็ได้ โอ้ย วางก่อนนะ ปิดก่อนคลิปหน่อย
โอ้ย นางขับรถแก่งแข็งอยู่ บรรยากาศทางโรงพยาบาลนางพี่น้องก็ดีอยู่เท่านี้ ทางเริ่มแห้งแล้ว แม่น คันเม็ดฝนบ่ปล่อยแล้วก็ คันแดดแน่แล้วก็เริ่มแห้งแป๊บเดียว ถ้าบ่ตกมื้อสองมื้อก็ทางมันง่ายกุ้นแล้วเนาะ เออ มันลม แดดลมแน่แล้วก็ โขลงอำมารา ตรงนี้นะจ๊ะ เปิดเนี่ยก็พามันเข้าไปนำ สโลมนั่น
เป็นอีหยังอีก มามื้อเดียวก็ป่วย
มันสิบ่ตายสิเฮือนเฮาติ
เฮ้ย
ฮะ มันสิบ่ตาย มันสิบ่ตายสิเฮือนเฮาติ
มาเมื่อวานก็เมือบ่ได้ กูเมื่อยพะนะ ตื่นเช้ามาพอได้พาไปหาหมอ
พี่น้องจ๋า มันลาพาจากกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ